คุณเคยไหมคะ feel แบบ อยากรวย อยากมีเงิน แต่แบบเอาจริงๆนะ ก็ขี้เกียจทำงานหนักทุกวัน ถ้าใช่ คุณมาถูกคลิปแล้วค่ะ เพราะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า เจ็ด วิธีแม้จะขี้เกียจก็ยังรวยได้ ไม่ได้หมายความว่านอนเฉยๆ แล้วเงินร่วงใส่นะคะ แต่มันคือวิธีฉลาดฉลาดที่ทำให้เราใช้แรงน้อย แต่ได้เงินมากขึ้น วิธีแรกนะคะ ใช้เงินทำงานแทนตัวเอง ลองนึกภาพคุณนอนเล่นมือถืออยู่บนเตียง แต่เงินยังเดินเข้าบัญชี ฟังแล้วฟินไหมคะ นี่แหละการเอาเงินไปลงทุน กองทุน หุ้น หรือเก็บ ในที่มันงอกเงยเพิ่มขึ้น แทนที่จะทำ โอ ที จนหมดแรง วิธีที่สองนะคะ ทำสิ่งที่ชอบแล้วต่อยอดเป็นรายได้ ชอบเล่นมือถืออยู่แล้ว งั้นรีวิวของเลยค่ะ ถ่ายคลิปลง TikTok เล่นๆ แต่ถ้าทำดีๆ มีคนติดตาม รายได้ก็มา ลองทำสิ่งที่ชอบ แต่เปลี่ยนให้มันเป็นเงิน วิธีที่สาม ใช้เทคโนโลยีช่วย ทุกวันนี้เปิดร้านไม่จำเป็นต้องเดินตลาดตากแดดแล้วนะคะ มีแอปขายของออนไลน์ โพสต์ทีเดียวลูกค้ามาถึงที่ ขี้เกียจออกจากบ้าน แต่ก็ยังมีเงินเข้าได้ วิธีที่สี่ Passive Income รายได้ไหลมา ปล่อยเช่ากล้อง ปล่อยเช่าคอนโด หรือทำอะไรที่ทำครั้งเดียวแล้วได้ยาวๆ ขี้เกียจทำงานประจำทุกวัน แต่เงินเข้ามาเรื่อยๆ นี่แหละ Passive Income ของจริง วิธีที่ห้า ทำครั้งเดียว ขายได้หลายครั้ง อัดคอร์สออนไลน์ ขายอีบุ๊ก หรือทำคอนเทนต์ ครั้งเดียวเหนื่อย แต่หลังจากนั้นขายได้ซ้ำ นี่คือสูตรลับของคนขี้เกียจแต่ฉลาดค่ะ วิธีที่หก ใช้ connection ให้เป็น บางทีโอกาสดีๆ ไม่ได้มาจากการทำงานหนัก แต่มาจากคนที่เรารู้จัก จับมือกับคนเก่งๆ แล้วเดินไปด้วยกัน ง่ายกว่าเดินคนเดียวเยอะ วิธีที่เจ็ด ขี้เกียจใช้แรง แต่ไม่ขี้เกียจคิด ธุรกิจดังๆหลายเจ้า เจ้าของไม่ได้ทำเองทุกขั้นตอน เขามีไอเดีย แล้วให้ทีมงานสานต่อ ขี้เกียจใช้แรง แต่ยอมลงทุนใช้สมอง นี่คือทางลัดสู่ความรวยค่ะ นี่คือเจ็ดวิธีที่แม้จะขี้เกียจ แต่ก็ยังรวยได้ ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำอะไรเลยนะคะ แต่คือเลือกทำสิ่งที่ฉลาด ให้ระบบกับเงินทำงานแทนเรา จำไว้นะคะ ขี้เกียจแบบมีไอเดีย ดีกว่าขยันแบบไร้ทิศทาง ขี้เกียจก็รวยได้ ถ้าใช้สมองมากกว่าแรง คุณล่ะจะเริ่มจากข้อไหนก่อน